สวัสดีทักทายทุกคนนะคะ ไปทำงานกันนะคะ วันนี้ก็ Apple จะไปทำงานวันสุดท้ายของปีแล้วนะคะ วันนี้วันสุดท้ายพรุ่งนี้ก็ปิดยาว เริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้ปิดยาวถึงปีหน้าเลยนะคะ มาทักทายเพื่อนๆทุกคนนะคะ สุขสันต์วันศุกร์ทุกคนเลยนะคะ อากาศเบลเยียมที่นี่ไม่ค่อยหนาวแล้วนะคะ อยู่ที่ 9 องศานะคะ แล้วก็อากาศหนาวมาก ฝนตก ฝนตกนะคะ ฝนตก กำลังขับรถไปทำงานนะคะ วันนี้ก็สายนิดๆนะคะ เป็นอะไรเป็นประจำของ Apple นะคะ ถึงจะตื่นเช้าก็สายออกจากบ้านสายอยู่ดีนะคะเพราะมีอะไรทำมากมายที่บ้านนะคะ เพราะว่า Apple ก็ ทำงานทั้งวันเลยนะคะ คืออยู่ที่ร้านทั้งวันเลย ช่วงพักเบรกก็ไม่ได้กลับบ้าน ก็ จะมาจัดการช่วงเลิกงาน แล้วก็ช่วงออกจากบ้านนะคะ นิดๆหน่อยๆ <coughs> เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศกันนะคะ รถติดอีกเช่นเคยนะคะ คิดว่ารถขยะหรือว่ารถเมล์อยู่คือด้านหน้านะคะ เพราะว่า วันนี้ Apple ขับ เส้นธรรมดาค่ะ ไม่ได้ขับรถไม่ได้ขับเส้นนอกนะคะ รถก็จะติดธรรมดา เพราะช่วงเทศกาลใช่ไหมคะ ทุกคนก็จะออกมาซื้อของเตรียมไว้ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายที่ร้าน เปิดนะคะ เห็นไหมคะเนี่ยแสงฉันเข้ามา รถติดมากๆเลยนะคะ ตาบวมนิดนึงนะคะเมื่อคืนนอนดึก ก็ ดีใจนะคะ จะได้หยุดพักผ่อนประมาณอาทิตย์อาทิตย์ครึ่งนะคะ อาทิตย์ครึ่งไม่นาน ฝนตกทั้งวันแน่นอนเลยค่ะวันนี้อากาศก็หนาวหนาวนะคะ ก็ยังดีนะคะ วันนี้ทำงานวันสุดท้ายก็เต็มที่สู้ๆนะคะ สู้ๆ แล้วก็หยุดถึงปีหน้านะคะ ฝนฝน วันนี้ฝนตก ไหลลงที่หน้าต่างเธอคิดถึงฉันบ้าง ไหมเนาะเธอ เมื่อวันจันทร์ที่แล้วสองเรายังได้เจอเธอ ส่งยิ้มมา โอเคค่ะ เดี๋ยว Apple ขอตัวขับรถไปทำงานก่อนนะคะ ก็ Merry Christmas everyone นะคะ แล้วก็ ช่วงเทศกาลคริสต์มาสก็ขอให้มีความสุขกับครอบครัวทุกคนเลยนะคะ Frohe Weihnachten.